กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันกับช่องใบบุญ ชาแนล คือเก่านะครับผม มื้อนี้เฮามาอยู่คอกอ่าฮ้อยเจมนะครับผมฮ้อยเจมบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงเนาะครับผมเพิ่นว่าเพิ่นมีควายแม่สาวเนาะแม่สาว แม่สาวสองปีกว่าพร้อมผสมเนาะครับเอานายฮ้อยครับหวัดหวัดดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับฮ้อยเจมครับอ่า
ครับ
มีหยังมานำเสนอแน่เนาะมื้อนี้
อ่าควายสาวครับพร้อมผสมครับ
โอ้เป็นแม่สาวพร้อมผสมเด้อพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับผม เบิ่งเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับผม หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่งอาบน้ำใหม่เด้อครับ
ครับแก้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำโอ้คอสองอ่องอ่องใหญ่ๆนะเอิกเผาใหญ่ๆเด้อครับ
ของนี้นะเออเข้า
จีบเล็บจีบเท้าดีเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ
โอ้สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกลบเด้อพี่น้อง
สายพัฒนาเมาไปเลี้ยงครับสายพัฒนา
ต้นโตลำโตยาวๆครับผม เป็นสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อควายสองปีกว่าเพิ่งได้ได้ฟันคู่หนึ่งเนาะ
พันคูหนึ่งครับ
อืมควายได้ฟันคู่หนึ่งเด้อพี่น้องรับประกันตำหนิเนาะครับ
เขาเอาไปใส่ฟองดังเอาครับสายพัฒนา
อืมเน้นเอาไปใส่พ่อดังๆเด้อห้อยนายห้อยเพิ่นบอกว่าให้เน้นหาพ่อดังๆพ่อที่ดีๆแล้วครับผม
พอดีๆแต่ว่าลำตัวเราเราทิ้งเราก็ดีอยู่หรอก
อืมลำโตลำคิงดีครับพี่น้องยาวเด้อครับควายแม่เนี่ยเป็นควายที่ยาวครับหางกระหลายครับพี่น้อง ผู้ที่กำลังมองหาเนาะแม่พันธุ์แม่บอกเอาเบิ่งท้ายเพิ่นครับเบิ่งท้ายเพิ่น โอ้เพิ่นอยากแพงท้ายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าท้ายเพิ่นโอเคเด้อพี่น้องท้ายดีเด้อครับผม
ตอนหาเพชรหาควายเราก็มีอยู่หรอกครับ
ควายที่ท้ายดีตัวหนึงครับผม อืม
ตอนหาเพชรหาควายเราก็มีอยู่
มีขวัญครับผมขวัญ อ่ามีขวัญเพิ่นว่าขวัญหามเพชรหาพลอยเด้อพี่น้องเด้อครับผม แต่ว่าไอ้ผู้ท้ายนี่ก็บ่ถนัดปานใดดอกเนาะครับเฮาเบิ่งขอแค่ว่าเบิ่งให้ลำโตลำคิงเพิ่นดีครับผมพัฒนาได้แล้วครับผม ก็บ่ได้ถือตำราโบราณปานใดเนาะ เอาเฮาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับนายฮ้อย
เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับต่อรองได้ครับ
โอ้ห้าหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
ครับผม
ห้าหมื่นเก้านี่ถือว่าราคาเกษตรกรเนาะครับ
ราคาเกษตรกรครับ
ผู้ใดที่กำลังมองหาใส่ใส่งบประมาณเนาะครับใส่งบใส่เงินเฮานั่นแหละครับอืม มันเป็นแม่สาวสองปีสองปีกว่าแน่เลยนะครับได้ฟันคู่หนึงสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกลบ เปิดในราคาที่ห้าหมื่นเก้าเด้อพี่น้องห้าหมื่นเก้าพันนี่ถือว่าต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
ให้โทรมาสอบถามกับนายฮ้อยเพิ่นเบิ่งเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปดศูนย์สามศูนย์แปดเก้าแปดสองครับ
ครับผมให้โทรมาสอบถามเด้อเดี๋ยวผมสิลงไว้ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง อ่าคลิปนี้เฮากะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องฝากกดติดตามช่องใบบุญ ชาแนล นำครับผม คลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ